เอาสวัสดีเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ด กับดักใส่จิโป่มเนาะพี่น้องเนาะ เฮามาเบิ่งอุปกรณ์กันเลยเนาะครับผมว่ามีอิหยังแหน่เนาะพี่น้อง ก็นี่ก็สิเป็นท่อพาสลอนรุ่น รุ่นหกนิ้วเนาะครับผม เราก็ตัดตัดจากนี่มาหาก้นนี่ความยาว สามนิ้วครับผม ตัดประมาณความยาวจากสามนิ้ว ท่อนี่รุ่นเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วเราก็ตัดยาวสามนิ้ว นะครับผม เราก็จะมีลวด นี่ลวดมัดของเฮานี่ครับ ตัด ความยาวจากนี้มาหานี่ สองนิ้วครับผม ตัดมาสองนิ้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะมีกิ๊บร้อยสายไฟเนาะครับผม กิ๊บนี่เฮาใส่ใส่กิ๊บรุ่นยาวเด้อพี่น้องจั่งค่อยสิพอดีครับผม นี่รุ่นนี้รุ่นที่มีสองหูนี่เนาะครับผม พวกที่เฮาใส่ใส่ตอกสายเม่นน่ะนะ ใส่ร้อยสายเม่นนะครับผม แล้วก็มีผ้าเทปนะพี่น้อง เพื่อเวลาเฮาเฮาจะได้มาพันใส่นี่เฮาจะได้ผ้าเทปเนาะครับผม เราก็จะมีฝา มีฝา ขวดโออิชิก็ได้เนาะครับ ฝาขวดโออิชิขวดน้ำโค้กก็ได้พี่น้อง แล้วเฮาก็ต้องมาเจาะรูตรงกลางนี่นำ นี่เจาะรูตรงกลางนี่ เพื่อเวลาเฮาเฮ็ดแล้วเฮาจะได้เอาสูบใส่นี่ นี่พี่น้อง ปิดรูขี้โป่มไว้เนาะครับผม อ่า เอาบาดนี้เฮามาเบิ่งเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยพี่น้องบาดนี้ เอา อันนี้ลวดนี่ผมตัดมาแล้วเนาะครับผมนี่ ความยาว สองนิ้วพี่น้อง แล้วก็กิ๊บนะพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาดัดลวดก่อนพี่น้อง สมมุติเฮาตัดมาจั่งซี้แม่นบ่ เฮาก็มาดัดลงให้มันเป็นสามเหลี่ยมอยู่ครับ ให้เป็นสามเหลี่ยม เห็นบ่พี่น้อง ดัดเข้ามาจั่งซี้ นี่ดัดให้เป็นทรงนี้พี่น้อง เนี่ยเป็นทรงสามเหลี่ยมจั่งซี้ครับ เราก็เอามาวัดเบิ่งว่ามันได้บ่ ผมอาจสิดัดบ่งามปานใดเด้อพี่น้อง <laughs> ก็ บ่ค่อยฝีมือปานใดดอกผมก็ได้ บ่บ่ค่อยละเอียดปานใดดอกพี่น้อง อืม อืม พอร้อยลวด พอเราดัด ดัดลวดเป็นสามเหลี่ยมแล้วพี่น้อง เราก็เอามาใส่กิ๊บบัดนี้ นี่กิ๊บนี่ใส่ ทางนี้ห้อยครับผมนี่เอาตัวนี้ เข้าไปในกิ๊บแบบนี้เด้อพี่น้อง จากนั้นก็พับกิ๊บ ขึ้นมารัดไว้ เพื่อว่า บ่ให้มันหลุดเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่พับไว้แล้วก็ให้ เวลาเราพับนี่ พยายามมาเฮ็ดให้ให้ลวดนี่มันดิ้นได้เด้อพี่น้อง นี่มันดิ้นได้ กดไป นี่ครับ พอได้เฮา พอเฮาได้แบบนี้แล้วพี่น้อง เฮาก็เอามา ใส่แป๊บนี่เลยนี่ เข้าไปในรูแป๊บจั่งซี้พี่น้องนี่ นี่ แล้วก็พับลงแบบนี้เด้อพี่น้อง แล้วก็พับลงจั่งซี้ครับเห็นชัดบ่ ตูด นี่ นี่เฮางอเข้าเข้าไปข้างในแบบนี้พี่น้อง ให้กิ๊บมันให้ลวดให้เส้นลวดมันเข้าไปในรู ท่อพัดสลอนเด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับ หลังจากนั้นเนาะพอเฮาได้แบบนี้แล้วเฮาก็มาพันผ้าเทปเลยบาดนี้พี่น้อง เฮ็ดบ่ยากครับเฮ็ดง่ายๆง่ายๆบั้งใส่จิโป่มเนาะพี่น้อง เฮาก็พันไว้ เพื่อว่าบ่ให้มันหลุดเนาะพี่น้องพันผ้าเทปไว้ เพื่อบ่ให้กิ๊บนี่หลุดออกจากท่อพัสลอน นั่น เดี๋ยวผมจะอธิบายสู่ฟังบัดนี้ว่าเป็นหยัง จิโป่มมันสิเข้าจั่งใดวะติ นี่ สมมุติว่านิ้วมือไอ้ ตัวกิ๊บนี่เป็นจิโป่ม สมมุติว่าตัวกิ๊บนี่เป็น จิโป่มเนาะพี่น้อง แล้วมันสิเข้าทางนี้ จิโป่มก็สิไต่เข้าไปนี่ นี่ พอพอ พอว่าจิโป่มไต่เข้าไปแล้วลวดลวดตัวนี้ก็สิพับขึ้นแม่นบ่พี่น้อง พอพับขึ้นแล้วพอตัวจิโป่มย่างบิดลวดปึ๊บ ลวดนี่ก็สิดิ้นลงมารัดไว้นี่ บัดนี้มันสิเฮ็ดให้จิโป่มนี่ แล่น ถอยหลังมาบ่ได้เด้บัดนี้เพราะว่ามันคาไลตัวนี้แม่นบ่พี่น้องนี่มันดันดันมาก็จะมาคาตัวนี้ ครับ จิโป่มมันก็สิอยู่ในนี่เนาะพี่น้อง แล้วฝานี่เฮาเอาใส่จั่งใดวะติเฮาใส่ไว้ก้นนี่ เฮาเอาปิดนี่พี่น้อง นี่ นี่ นี่ลักษณะถ้าเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่เจาะรูไว้นำ ตรงนี้คือทางก้นมันเด้อพี่น้องนี่ ตรงนี้ทางก้น แล้ว แล้วเวลายามใส่ใส่ว่าที่ใส่บ่เป็นเห็นบ่พี่น้อง เฮากดลงไปจักหน่อยหนึ่ง กดลงพอเห็นรูมันแล้วเฮาก็เอาทางนี้นี่ทางปากนี่อันนี้เขาเอิ้นทางปากเด้อนี่ทางไม่ไล่นี่พี่น้อง เฮาเอาทางปากนี่ซุบเข้าไปในรูมัน ซุบเข้าไว้แบบนี้เนาะพี่น้อง ซุบเข้าไว้แล้วจิโป่มมันสิไต่เข้ามาทางปากมันนี่แม่นบ่ พอเวลาเฮามายามนี่ สมมุติว่า จิโป่มมันเข้ามาในนี่แล้วแม่นบ่พี่น้อง สมมุติจิโป่มมันเข้านี่แล้ว เวลาเฮาสินั่น เฮาสิเทเอา เฮาก็ปลดฝานี่ออกพี่น้อง แกะฝานี่ออกก็สั่นๆๆเอาเลยบัดนี้ สั่นเอาจิโป่มใส่ของ เลยพี่น้อง นี่นี่แหละครับบ่ยากครับพี่ วิธีการเฮ็ดบั้งดักจิโป่มเนาะพี่น้อง บ่ยากครับเฮ็ดง่ายๆ ตูด เฮ็ดง่ายๆครับผมเอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามารับชมรับเบิ่งเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ